สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้ก็จะพามาเล่นหัวไหล่นะครับหัวไหล่ก็จะเป็นกลมๆมันมีหลายวิธีในการเล่นที่ลงให้ดูแต่ละวันมันก็จะเป็นอีกวิธีนึงแต่อันนี้คือจะพลิกแพลงมาอีกอย่างนึงเวลาเล่นสังเกตการเล่นนะครับ เขาบอกไว้ก่อนว่าเทรนเนอร์แต่ละคนคือเขาสอนถูกหมดแต่จะชอบแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ตามมา
อ่ะ สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
อันนี้ก็คือวิธีเล่นอีกวิธีนึงนะครับก็ลองจำไปดูไปเล่นดูนะครับ แล้วเดี๋ยวตามมาอีกตัวก็ จะเป็นตัวที่ ใช้ หมุน เดี๋ยวถ่ายตามมาเลยครับ ถ่ายตามมา
โอ๊ย ดุจัง
ตามมานะครับ
อ่ะถ่ายแบบนี้ละกันอ่ะ
ถ่ายด้านหน้า จะได้เห็นชัดๆจะเน้นวิธีการเล่นนะครับ การเล่นแล้วก็ อ่ะมายืนด้านหลังนี่โบ๊ะ
ดุจัง
ดูนิดนึง อันนี้คือคู่ซ้อมนะครับจะซ้อมกันอยู่สามคน อันนี้นะครับเน้นการเล่น
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบ
อันนี้ก็คือวิธีการเล่น หัวไหล่นะครับ ให้สังเกตการเล่น หัวไหล่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจะเกรงให้ดูว่าหัวไหล่มันเวลามันเต็มมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเราเล่นเราจะเน้นแล้วก็ให้กล้ามเนื้อมันบล็อก เหมือนกับว่า ช่วงนี้จริงๆแล้ว แชมป์ก็เป็นช่วง off season off season บางคนนี่จะ บวมไปหมดแต่ว่าอันนั้นคือเขาจะสวยในตอนแข่งขันเวลาใกล้ๆ diet ใกล้ๆแข่งขันนะเขาจะสวย แต่วิธีเล่นของแชมป์นะครับมันจะ บล็อกกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลา ก็คือ กินอาหารเสริมนะครับเป็นอาหารเสริมของนาแลบที่แชมป์ใช้ กินตลอดแล้วก็ เป็น บี ซี เอ เอ ที่หลังฝึกซ้อมทันทีนะครับทุกครั้ง ก็จะเป็นตัวบล็อกกล้ามเนื้อของนาแลบนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ